มหาชนกชาดก ชาดกว่าด้วย พระมหาชนกทรงบำเพ็ญวิริยบารมี เมื่อครั้งที่พระศาสดาประทับอยู่ณ พระเชตวันมหาวิหาร ทรงปรารภมหาภิเนกขัมมบารมี ตรัสพระธรรมเทศนาดังต่อไปนี้ วันหนึ่งภิกษุทั้งหลาย นั่งพรรณนามหาภิเนกขัมมบารมีของพระตถาคต ในโรงธรรมสภา พระศาสดาเสด็จมาจึงตรัสถามว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เธอทั้งหลายประชุมเจรจากันถึงเรื่องอันใด เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบแล้ว จึงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มิใช่แค่ในบัดนี้เท่านั้น ที่ตถาคตออกบวชเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่ แม้ในอดีตกาล ครั้งที่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ตถาคตก็ได้ออกบวชเพื่อคุณอันยิ่งใหญ่เหมือนกัน เมื่อตรัสดังนี้แล้ว ทรงแสดงอาการนิ่งอย่างยอมรับ ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลวิงวอนให้ทรงเล่าเรื่อง พระองค์จึงทรงนำอดีตนิทานมาแสดงดังต่อไปนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในอดีตกาล พระราชาพระนามว่า มหาชนก ครองราชสมบัติในกรุงมิถิลา แคว้นวิเทหะ พระเจ้ามหาชนกราช มีพระราชโอรสสองพระองค์ คือ อริฏฐชนก และโปลชนก ในสองพระองค์นั้น พระราชาพระราชทานตำแหน่งอุปราช แก่พระราชโอรสองค์พี่ และพระราชทานตำแหน่งเสนาบดี แก่พระราชโอรสองค์น้อง ในเวลาต่อมา พระมหาชนก ราชสวรรคต พระอริฏฐชนกจึงได้ครองราชสมบัติ ทรงแต่งตั้งพระโปลชนกผู้กนิษฐภาดาเป็นอุปราช อมาตย์คนหนึ่งผู้ใกล้ชิดพระราชา ได้ไปเฝ้าพระราชา พร้อมกราบทูลว่า ขอเดชะพระอุปราช ใครจะปลงพระชนพระองค์พระเจ้าค่ะ พระอริฏฐชนกราช ทรงสดับฟังอยู่บ่อยครั้ง ก็ทำลายความเชื่อใจไว้ใจในพระอนุชาของตน รู้สึกระแวงในตัวน้องชายของตนเอง จึงทรงมีรับสั่งให้นำพระโปลชนกมหาอุปราชไปจำคุกพร้อมด้วยเครื่องจองจำ ให้อยู่ในคฤหาสน์หลังหนึ่ง ใกล้พระราชนิเวศ มีผู้คุมรักษา พระกุมารโปลชนกทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่า ถ้าข้าพเจ้าก่อเวรต่อพระเชษฐา เครื่องจองจำจงอย่าหลุดจากมือและเท้าของข้าพเจ้า แม้ประตูก็จงอย่าเปิด แต่ถ้าข้าพเจ้ามิได้ก่อเวรต่อพระเชษฐา เครื่องจองจำทั้งหลายจงหลุดจากมือและเท้าของข้าพเจ้า แม้ประตูก็จงเปิดออก ทันใดนั้นเอง เครื่องจองจำที่มือและเท้าของพระโปลชนกได้หักเป็นท่อนๆ ประตูก็เปิดออกในทันใด พระโปลชนกได้เสด็จออกไปยังปัจจันตคามแห่งหนึ่ง ประทับอยู่ที่ปัจจันตคามนั้น ชาวปัจจันตคามจำพระองค์ได้ ก็บำรุงพระองค์เป็นอย่างดี ครั้งนั้น พระอริฏฐชนกก็ไม่สามารถจะจับพระองค์ได้ พระโปลชนกได้ทำปัจจันตชนบทให้อยู่ในอำนาจโดยลำดับ พระองค์เป็นผู้มีบริวารมาก และทรงคิดว่า เมื่อก่อนนั้นเรามิได้ก่อเวรต่อพระเชษฐาของเรา แต่บัดนี้เราจักก่อเวร เมื่อคิดดังนั้น จึงทรงให้ประชุมพลนิกาย แวดล้อมไปด้วยมหาชน ออกจากปัจจันตคามถึงกรุงมิถิลาโดยลำดับ ทรงตั้งค่ายพักแรมของกองทัพอยู่นอกพระนคร ครั้งนั้นเหล่าทหารชาวมิถิลานครทราบว่า พระโปลชนกเสด็จมา ก็ขนยุทโธปกรณ์มีพาหนะช้าง มายังสำนักของพระโปลชนกจำนวนมาก แม้ชาวนครคนอื่นๆ ก็พากันเข้ามาด้วย พระโปลชนกได้ส่งสารไปถวายพระเชษฐาว่า เมื่อก่อนนั้น ข้าพระองค์มิได้ก่อเวรต่อเสด็จพี่ แต่บัดนี้ข้าพระองค์จะก่อเวรแล้ว พระองค์จะประทานเศวตฉัตรแก่หม่อมฉัน หรือจะทำการรบ พระราชาอริฏฐชนกทรงสดับดังนั้น ปรารถนาจะทำการรบ จึงตรัสเรียกพระอัครมเหสีมาตรัสว่า น้องนางเอ๋ย ในการรบชนะหรือแพ้ ไม่อาจจักรู้ได้ แต่ถ้าพี่มีอันตราย เจ้าจงรักษาครรภ์ให้ดี เมื่อตรัสดังนี้แล้ว พระองค์ได้เสด็จออกจากพระนคร ครั้งนั้น ทหารของพระโปลชนกได้ต่อสู้กับทัพของพระอริฏฐชนกราช จนพระองค์ถึงชีพิตักษัยในที่รบ ชาวพระนครทั้งสิ้นรู้ว่า พระราชาสวรรคตแล้ว ก็เกิดโกลาหลกันทั่วไป ฝ่ายพระเทวี ทรงทราบว่าพระราชสวามีสวรรคตแล้ว ก็รีบเก็บสิ่งของสำคัญ มีทองบ้าง มีเงินบ้าง ใส่ในกระเช้า เอาผ้าเก่าๆปูปิดไว้ แล้วใส่ข้าวสารไว้ด้านบน ทรงนุ่งภูษาเก่าเศร้าหมอง ปลอมพระกายของพระองค์ วางกระเช้าบนพระเศียร เสด็จออกจากพระนครในทันที โดยที่ไม่มีใครจะจำพระนางได้เลย พระนางเสด็จออกทางประตูทิศอุดร ไม่รู้จักมันคา เพราะไม่เคยเสด็จไปในที่ใด ไม่อาจกำหนดทิศทางได้ พระมเหสีจึงประทับที่ศาลาแห่งหนึ่ง คอยตรัสถามว่ามีคนเดินทางไปนครกาลจัมปกะไหม เพราะเคยทรงสดับว่ามีนครกาลจัมปากะเท่านั้น บุตรในครรภ์ของพระเทวีนั้นมิใช่มนุษย์สามัญ แต่เป็นพระมหาสัตว์ผู้มีบารมีเต็มแล้วมาบังเกิด ด้วยเดชานุภาพแห่งพระมหาสัตว์นั้น ได้บันดาลให้ภพของท้าวสักกะเทวราชสำแดงอาการร้อน ท้าวสักกะเทวราชทรงอาวัชนาการก็ทรงทราบเหตุนั้น แล้วทรงดำริว่า สัตว์ที่บังเกิดในพระครรภ์ของพระเทวีนั้นมีบุญมาก เราควรจะไปในที่นั้น จึงเนรมิตเกวียนมีเครื่องปกปิด จัดตั้งเตียงไว้ในเกวียนนั้น เนรมิตตนเหมือนคนแก่ ขับเกวียนไปหยุดอยู่ที่ประตูศาลา ที่พระเทวีประทับอยู่ ทูลถามพระเทวีว่า มีผู้ที่จะไปนครการจำปากะบ้างไหม พระเทวีได้สดับดังนั้น จึงตรัสว่า ข้าแต่พ่อ ข้าพเจ้าจักไป ท้าวสักกะตรัสว่า ถ้าเช่นนั้น แม่จงขึ้นนั่งบนเกวียนเถิด พระเทวีเสด็จออกมาตรัสว่า ข้าแต่พ่อ ข้าพเจ้ามีครรภ์แก่ ไม่อาจจะขึ้นเกวียนไปได้ ข้าพเจ้าจะขอเดินตามพ่อไปเท่านั้น แต่พ่อช่วยรับกระเช้าของข้าพเจ้านี้ ขึ้นเกวียนไปด้วยจักได้ไหม ท้าวสักกะตรัสว่า แม่พูดอะไร คนที่รู้จักขับเกวียนเช่นข้าพเจ้าไม่มีแล้ว แม่อย่ากลัวเลย ขึ้นนั่งบนเกวียนเถิดแม่ ด้วยอานุภาพแห่งพระโอรสของพระองค์ ในการที่พระเทวีจะเสด็จขึ้นเกวียน แผ่นดินได้นูนขึ้นจนเสมอท้ายเกวียน พระเทวีเสด็จขึ้นบรรทมบนพระที่สิริไสยาสน์ ทรงดำริในใจว่า ท่านผู้ขับเกวียนนี้จักเป็นเทวดาแน่แท้ พระนางได้หยั่งลงสู่นิทรา เพราะได้บรรทมบนพระที่อันเป็นทิพย์ ครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชทรงขับเกวียนถึงแม่น้ำแห่งหนึ่ง ไกลราว30 โยชน์ จึงปลุกพระเทวีแล้วตรัสว่า แม่จงลงจากเกวียนนี้ อาบน้ำในแม่น้ำ จงนุ่งห่มผ้าคู่หนึ่ง ที่วางอยู่เหนือศีรษะนั้น จงหยิบของกินที่มีอยู่ภายในเกวียนนั้นมากินเถิด พระเทวีทรงทำตามอย่างนั้น แล้วบรรทมต่อไปอีก ก็เดินทางไปถึงนครกาลจำปกะในเวลาเย็น พระเทวีทรงทอดพระเนตรเห็นประตูหอรบและกำแพงพระนคร จึงตรัสถามท้าวสักกะว่า ข้าแต่พ่อ เมืองนี้ชื่อเมืองอะไร ท้าวสักกะตอบว่า นครกาลจำปากะ พระเทวีตรัสค้านว่า ท่านพูดอันใด นครกาลจำปากะ อยู่ห่างจากนครของพวกเราถึง60 โยชน์มิใช่หรือ ท้าวสักกะตรัสว่า ถูกแล้วแม่ แต่ข้านั้นรู้จักหนทางตรงที่สามารถลัดมาถึงได้ในเวลาที่รวดเร็วขึ้น ครั้งนั้น ท้าวสักกะเทวราชให้พระเทวีลงจากเกวียน ณที่ใกล้ประตูด้านทิศทักษิณ ตรัสบอกว่าบ้านของตาอยู่ข้างหน้า แต่แม่จงเข้าไปสู่นครนี้ ตรัสดังนี้แล้ว เสด็จเหมือนไปข้างหน้า ได้หายตัวไปยังที่ประทับของพระองค์ ส่วนพระเทวีก็ประทับนั่งอยู่ที่ศาลาแห่งหนึ่ง ขณะนั้นเองมีพราหมณ์ผู้เพ่งมนต์คนหนึ่ง เป็นชาวนครกาลจำปากะ เป็นอาจารย์ทิศาปาโมกข์ มีมานพประมาณ500คน แวดล้อมเดินไปเพื่ออาบน้ำ ท่านพราหมณ์ผู้นั้นได้มองมาแต่ไกลเห็นพระเทวี มีพระรูปงามสมบูรณ์ด้วยความงามเป็นเลิศ ประทับนั่งอยู่ณศาลานั้น ด้วยอานุภาพแห่งพระมหาสัตว์ ผู้บังเกิดในพระครรภ์ของพระเทวี พอเห็นเท่านั้น ก็เกิดสิเนหาราวกับว่าเป็นน้องสาวของตน จึงให้เหล่ามานพพักอยู่ภายนอก ส่วนตนนั้นเข้าไปในศาลาแต่เพียงผู้เดียวแล้วถามว่า น้องหญิง แม่เป็นชาวบ้านไหน พระเทวีตรัสตอบว่าข้าแต่พ่อ ข้าพเจ้าเป็นอัครมเหสีของพระอริฏฐชนกราชแห่งกรุงมิถิลา พราหมณ์ถามว่า แม่มาที่นี้ทำไม พระเทวีตรัสตอบว่า พระอริฏฐชนกราชถูกพระโปลชนกปลงพระชน เมื่อเป็นเช่นนี้ ข้าพเจ้ากลัวภัยยิ่งนัก จึงหนีมาเพราะคิดว่าจะรักษาครรภ์ไว้ พราหมณ์ถามว่า ในพระนครนี้มีใครที่เป็นพระญาติของเธอหรือ พระเทวีตรัสตอบ ไม่มีพ่อ พราหมณ์ตอบว่า ถ้าเช่นนั้น เธออย่าวุ่นวายใจไปเลย ข้าพเจ้า อุทิศจะพราหมณ์มหาศาล เป็นอาจารย์ที่สาปาโมกข์ ข้าพเจ้าจักตั้งเธอไว้ ในที่เป็นน้องสาว ปฏิบัติดูแลเธอ เธอจงกล่าวกับข้าพเจ้าว่า ท่านเป็นพี่ชาย แล้วจับที่เท้าทั้งสองของข้าพเจ้าคร่ำครวญเถิด พระเทวีรับคำแล้ว เปล่งเสียงดัง ทอดพระองค์ลงจับเท้าทั้งสองของพราหมณ์ ทั้งสองต่างก็คร่ำครวญกันอยู่ ครั้งนั้น เหล่าอันเตวาสิกะได้ยินเสียงของพราหมณ์ จึงพากันวิ่งเข้าไปยังศาลา ถามว่า ท่านอาจารย์ เกิดอะไรขึ้นแก่ท่านหรือ พราหมณ์กล่าวว่า พ่อทั้งหลาย หญิงนี้เป็นน้องสาวของฉัน พลัดพรากจากฉันไปแต่ครั้งโน้น เหล่าอันเตวาสิกะ กล่าวว่า ในเวลานี้ท่านทั้งสองได้พบกันแล้ว ขออย่าได้วิตกเลย พราหมณ์ให้นำเกวียนที่ปกปิดมิดชิดมาให้พระเทวีประทับนั่งในเกวียนนั้น กล่าวกับเหล่ามานพว่า เจ้าทั้งหลายจงบอกแก่นางพรามณีว่า หญิงนี้เป็นน้องสาวของเรา แล้วจงบอกนางพรามณี ให้ทำกิจทั้งปวงแก่นาง กล่าวฉะนี้แล้ว จึงส่งพระเทวีไปสู่เรือน เมื่อไปถึงเรือน นางพรามณีได้ให้พระนางสรงสนานด้วยน้ำร้อน แล้วแต่งที่บรรทมให้บรรทม แม้พราหมณ์อาบน้ำแล้วก็กลับมาสู่เรือน สั่งให้เชิญพระนางมาในเวลาบริโภคอาหาร ด้วยคำว่า จงเชิญน้องสาวของเรามา แล้วบริโภคร่วมกับพระนาง ได้ปรนนิบัติพระนางในนิเวศของตน ไม่นานนัก พระนางก็ประสูติพระโอรส มีวรรณะดังทอง พระเทวีขนานพระนามพระโอรส เหมือนพระอัยกาว่า มหาชนกกุมาร พระกุมารนั้นทรงเจริญวัยก็เล่นอยู่กับพวกเด็ก เด็กพวกใดรบกวนทำให้พระกุมารขัดเคือง พระกุมารก็จับเด็กพวกนั้นให้มั่น แล้วตีด้วยมือ เพราะพระองค์นั้นมีพละกำลังมาก และด้วยความเป็นผู้กระด้างเพราะมานะ พระองค์เกิดในตระกูลกษัตริย์ที่ไม่เจือปน พวกเด็กเหล่านั้นร้องไห้เสียงดัง เมื่อถูกถามว่าใครตี ก็บอกพ่อแม่ของตนว่าบุตรหญิงม่ายตี วันหนึ่ง พระกุมารทรงคิดว่าพวกเด็กเหล่านั้นชอบว่าเราเป็นบุตรหญิงม่ายอยู่บ่อยครั้ง เราจักถามมารดาของเราให้แน่ชัด พระกุมารจึงทูลถามพระมารดาว่า ข้าแต่พระมารดา ใครเป็นบิดาของฉัน พระนางตรัสลวงพระกุมารว่า พราหมณ์เป็นบิดาของลูก วันรุ่งขึ้น พระกุมารตีเด็กทั้งหลาย เมื่อเด็กทั้งหลายกล่าวว่า บุตรหญิงไม่ตี จึงตรัสว่า พราหมณ์เป็นบิดาของเรามิใช่หรือ ครั้นพวกเด็กถามว่า พราหมณ์เป็นอะไรกับเธอ พระกุมารจึงทรงคิดว่า เด็กเหล่านี้กล่าวว่า พราหมณ์เป็นอะไรกับเธอ นั่นแสดงว่า มารดาของเราไม่บอกเหตุการณ์ตามความจริง ท่านไม่บอกแก่เราก็ตามใจของท่าน แต่เราจะให้ท่านบอกความจริงให้ได้ เมื่อพระกุมารดื่มน้ำนมพระมารดา จึงกัดพระถันของพระมารดาไว้ ตรัสว่า ข้าแต่แม่ แม่จงบอกแก่ฉันว่าใครคือบิดา ถ้าแม่ไม่บอก ฉันจะกัดพระถันของแม่ให้ขาด พระนางไม่อาจตรัสลวงพระโอรส จึงตรัสบอกว่า พ่อเป็นโอรสของพระเจ้าอริฏฐชนกมหาราช ในกรุงมิถิลา พระบิดาของพ่อถูกพระโปลชนกปลงพระชน แม่เองตั้งใจรักษาตัวพ่อจึงมาสู่นครนี้ พราหมณ์นี้ตั้งแม่ไว้ในที่เป็นน้องสาว ปฏิบัติดูแลแม่ตั้งแต่นั้นมา หลังจากนั้นแม้ใครจะว่าเป็นบุตรหญิงม่าย พระกุมารก็ไม่กริ้วอีกเลย พระกุมารทรงเรียนไตรเพทและศิลปศาสตร์ทั้งปวงในภายในพระชน 16 ปี เมื่อมีพระชนได้ 16 ปี เป็นผู้ทรงพระรูปโฉมอันอุดม พระองค์ทรงคิดว่าเราจักเอาราชสมบัติซึ่งเป็นของพระบิดากลับคืนมาให้ได้ จึงทูลถามพระมารดาว่า ข้าแต่พระมารดา พระมารดาได้นำทรัพย์อะไรติดตัวมาบ้างหรือไม่ ฉันจักค้าขายให้ทรัพย์เกิดขึ้นแล้ว จักเอาราชสมบัติซึ่งเป็นของพระบิดา กลับมาให้ได้ พระนางตรัสตอบว่า ลูกรัก แม่ไม่ได้มามือเปล่า สิ่งอันเป็นแก่นสารของเรามีอยู่3อย่างคือ 1. แก้วมณี 2. แก้วมุกดา 3. แก้ววิเชียร ใน3อย่างนั้น แต่ละอย่างพอจะเป็นกำลังเอาราชสมบัติได้ พ่อจงรับแก้ว3อย่างนั้น คิดอ่านเอาราชสมบัติเถิด อย่าทำการค้าขายเลย พระกุมารทูลว่า ข้าแต่พระมารดา ขอพระมารดาจงประทานทรัพย์นั้นกึ่งหนึ่งแก่หม่อมฉัน หม่อมฉันจะเอาไปเมืองสุวรรณภูมิ นำทรัพย์เป็นอันมากมาแล้วเอาราชสมบัติ ซึ่งเป็นของพระบิดา เมื่อทูลดังนี้แล้ว ให้พระมารดาประทานทรัพย์กึ่งหนึ่ง จำหน่ายออกเป็นสินค้า แล้วให้ขนขึ้นเรือ พร้อมกับพวกพาณิชย์ที่จะเดินทางไปสุวรรณภูมิ แล้วกลับมาถวายบังคมลาพระมารดา ทูลว่า ข้าแต่พระมารดา หม่อมฉันจักไปเมืองสุวรรณภูมิ พระนางตรัสห้ามว่า ลูกรัก ขึ้นชื่อว่ามหาสมุทร สำเร็จประโยชน์น้อย แต่มีอันตรายมาก อย่าไปเลย ทรัพย์ของพ่อมีมากพอประโยชน์ เอาราชสมบัติแล้ว พระกุมารทูลว่า หม่อมฉันจักไปแท้จริง ทูลลาพระมารดาถวายบังคม กระทำประทักษิณ แล้วออกขึ้นเรือไป ขอเชิญทุกท่าน รับชมรับฟัง มหาชนกชาดกต่อใน EP 2